สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Game of Thrones Kingsroad นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับ มีทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยนะครับ เป็นเกมจากซีรีส์ Game of Thrones นั่นเองทุกผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ก็มาเกมซีรีส์ดังนะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับ โอเคครับผมเราเข้ามาแล้วนะครับ จะมีให้เลือกในส่วนของตัวคลาสนั่นเองนะผู้ชมครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับผม Sellsword นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติตระกูลนะ แล้วก็มีตัวละครให้เลือกผู้ชายผู้หญิงนะครับ ตัวนี้ก็น่าใช้ตัวขวานอะไรประมาณนี้นะ ถัดมานะครับก็จะเป็น Knight นะครับ ก็จะเป็นดาบยาวดาบอะไรประมาณนี้นะสำหรับ Knight นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เป็นคลาสตัวนี้ก็จะเป็น Assassin นะครับ ประมาณนี้ก็จะมีประวัติตระกูลเนาะ มีทั้งตัวละครชายตัวละครหญิง ทีนี้นะครับผมเล่นเลือกเล่นตัวนี้แล้วกันนะครับนะก็ทำการสร้างตัวละครเลยนะครับ มีอ่า preset สามารถปรับแต่งหน้าตาตัวละครต่างๆได้นะครับนะ ผมไม่เซตอะไร เกมนี้นะครับมันจะมีทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี นะครับ แต่ณตอนนี้เปิดให้ test บน พี ซี นะครับ ก่อนหน้านี้จะมี mobile ให้ test กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกบน พี ซี กันบ้างนะครับนะ เกมมีทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี นะ นี่ครับ อันนี้ช่วงแรกจะวิ่งในฐานนะครับ อันนี้จะเป็นปราสาทดำเนาะ เออ Black Castle อะไรนั่นแหละนะครับนะ Castle Black อ่ะ skip ตรงนี้นะครับ คือเนื้อเรื่องในปราสาทดำตรงนี้มันจะมีตัวละครหลักจากซีรีส์ Game of Thrones นะครับ ถ้าใครเคยดูนะ ก็จะมีพวกอ่าที่เป็นคนตัวใหญ่ร่างยักษ์เมื่อกี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะ เอออยู่ตรงปราสาทดำที่เป็นเพื่อนพระเอกนะครับ เพื่อนของจอห์นสโนว์อ่ะ เออ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราต้องขี่ม้าออกมาสำรวจนั่นเองนะครับนะแล้วจะไปดูในส่วนของตัวพวก White Walker ต่างๆ หรืออะไรแบบนี้ที่เป็นซอมบี้หรือมนุษย์กลายพันธุ์ต่างๆ ที่เราจะได้เจอภายในเกมนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย ยาดาเกมเซ็นเตอร์ ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ยาดาเกมเซ็นเตอร์
สำรวจปึ๊บอ่ะสำรวจก่อนอ่าสำรวจรอบๆแคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับสำรวจเนาะมีรอยเท้าอยู่ตรงนี้ว่ะ ไม่รู้มีอะไรบ้างปึ๊บโอ้โหเข้ามาโอ้โหพี่จะเข้ามาขนาดนี้เลยเหรอโอ้ my god มามาแล้วนะครับเขาเข้ามาแล้วโอเค ทีนี้นะครับเราก็เดินเข้ามาจริงๆมันสามารถ skip ด้านขวาบนได้นะแต่ว่าถ้าดูตรงนี้นะครับจะเห็นเนาะว่ามีทหารอยู่นะครับนี่ครับกลายร่างแล้วนี่ White Walker ก็อารมณ์เหมือนพวกซอมบี้อะไรนะนะนะนี่ครับนี่เกมนี้มันสามารถกด combo ได้ด้วยนะนี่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 เออเออสับมันสับมันสับมัน อ่ะไปคุยพูดคุยครับ
Aaron?
มันมาอีกนะครับ มาอีกเพียบเลยนะนี่ก็ลุกขึ้นมาอีกแล้วนะครับนะ โอ้ my god ตาสีฟ้า มา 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 มันมี combo ให้ใช้ด้วยนะ นี่ นี่ระวังมาด้วยนะ เราสามารถอ่าทำการกลิ้งหลบได้นะ กลิ้งหลบ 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 เล่นไป พอเล่นตัวที่ถือขวานนี่เล่นเหมือนไอ้นี่ไหมอ่า God of War <laughs> กับลูกชายอะไรประมาณนี้นะ เออ นี่ นี่ตัวแดงแล้ว ตัวแดงแล้ว ตัวแดงแล้ว นี่ เพื่อนแม่งตีไม่เข้าเลยเหรอ นี่ กระซวก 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 นี่เตะ กระซวก กระซวก นี่ นี่ หลบมาก่อน หลบมาก่อน หลบ นี่ หลบ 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 เฮ้ย มันระดับเดียวกับเราเลยนี่หว่า โอ้โหย โอ้โหยโหยโหย มันระดับระดับเดียวกับเราเลย นี่ครับ กันได้ นี่ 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 โอ้โห โดด โดดกันไม่อยู่ กันไม่อยู่ กันไม่อยู่แล้ว หวดไปดี หวดไปดี มันจะมาเรื่อยๆนะครับ มี skill นะ เขาจะแนะนำด้วยนะครับ มันเหมือนช่วง tutorial ของอ่าต้นเกมนี้นะครับ ออกผจญภัยอะไรแบบนี้ โอ้ my god กลิ้งหลบก่อน เติม เอช พี ได้นะ นี่ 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 เอาลูกกระจอกก่อน นี่ นี่ skill ดิ skill นี่ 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 คือมันมี skill ด้วยนะครับ นี่ นี่ นี่
What were they? Wights. The dead brought to life.
พูดคุยกันก่อน
That can't be good.
วิ่งครับวิ่ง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 ไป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 หนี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 มาเราจะรอดหรือเปล่า มาแล้วทุกผู้ชมครับ โอ้โห มันเยอะจริงๆนะ มาแล้วครับ อันนี้จะเป็น White Walker แบบ speedrun skip ไปแล้วกันนะครับ หนีพ้นไหมเนี่ย อันนี้เราไม่ได้ดูเนื้อเรื่องตัว cutscene นะครับ อันนี้คือ โอ้โห มาแล้วนี่ครับ แบบ speedrun นะผู้ชมครับ ใครเคยดูพวกหนังซอมบี้แล้วเจอซอมบี้แบบวิ่งเร็วอ่ะ นี่มาแล้วนะครับ นี่ดู มากันอย่างดุเดือดเลยนะ หันหลังไปดูบ้างสิพี่ มาไหมโอเค ไปเรื่อยๆ ไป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  เราไม่วิ่งเขาก็ไม่วิ่งอะนะ ไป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  follow จอห์นนะครับ จอห์นสโนว์หรือเปล่าที่เป็นคนนำทัพเราอยู่นะ ตอนนี้ ไปครับไปครับ ไปไปไป Castle Black กันนะครับ ปราสาทดำของเรานะ ไปครับไปครับไปครับ ไป อันนี้ทำอะไรไม่ได้นะ อันนี้เราควบคุมม้าเองนะ สามารถหันจอซ้ายขวาได้แล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ ไปไปไป ไป ยาวไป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  ยาวไปครับยาวไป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  skip ได้แล้วนะครับ น่าจะรอดแล้วนะไม่รู้ว่าจะกลับเข้าเมืองเลยหรือเปล่านะครับหรือว่ามีภารกิจอื่นๆเพิ่มเติมนะเดี๋ยวมันจะมีอีกภารกิจหนึ่งนะครับที่เราจะได้เล่นน่ะ ที่อ่าผมเคยแนะนำในเวอร์ชันมือถือไป นะครับ อุ้ยโดนโดนแล้วไม่ล่าไม่ได้หลบ ต้องอ่าแดดหลบนะครับ หลบกันหลบกัน หลบกันโอ้โห ใครจะสู้พี่ได้วะเนี่ย ใครจะสู้พี่ได้แล้วเนี่ย พี่ยักษ์ โอ้โหโอ้โห โอ้โหอย่างกับไททันนะ ไอตัวเราก็ใหญ่แล้วนะเจอเขาเข้าไปนะครับ มันบอกกันได้เหรอจะกันพี่ยักษ์เขาอยู่เหรอ อ่ะลองกันดูกันดูจะกระเด็นไหม วุบ วุบ อุ้ยเอาอยู่เอาอยู่แต่มันจะมีเกาะอยู่นะครับ เอาอยู่ไหมเนี่ยโอ้โห เอช พี ก็ลดนะ คนของเราไปจะหมดแล้วนะครับ เพิ่ม เอช พี หน่อยเพิ่ม เอช พี หน่อย เอช พี หน่อยต้องเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วชนไปครับ นี่นี่ มันล้มแล้วนะ เมื่อกี้มันล้มแล้วนี่โดน skill ไปไงล้มเลยล้มเลย เพิ่ม เอช พี ดัน เอช พี สู้หน่อย นี่ครับนี่ครับนี่ครับผมโอ้โห สุดจังวะ เอ้ย เออเรียบร้อยไปนะครับก็ ให้ชมกันประมาณนี้แล้วกันนะครับจะเป็นการ preview ตัวเกมช่วงต้นคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะครับเขาจะเรียก ให้เราเปิดแผนที่ขนาดใหญ่แล้วเราออกไปสำรวจโลกภายนอกเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เรากลับไปที่ปราสาท Castle Black ได้แล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับใครสนใจลองดูกันได้นะนะตอนนี้มันเปิดให้ลองเล่นแต่ พี ซี นะครับนะตัวมือถือเปิดให้ลงทะเบียนด้วยนั่นเองใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ